กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของครูปรีชาคัมแบ็กแจ้งจับโนตอุดม ความจริงก็คือความจริงแม้ว่าความจริงของแกจะไม่เหมือนชาวบ้านร้านตลาดแต่แกก็ยังยืนยันว่าเป็นความจริงสำหรับครูปรีชาเองก่อนหน้านั้นแกมีข้อพิพาทกับลุงจรูญกันเพื่อนอดีตนายตำรวจกันเพื่อนถูกหวย30 ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าครูปรีชาแกไปอ้างกันเพื่อนบอกว่าหวยเป็นของแกแน่นอนความจริงก็คือความจริงกันเพื่อนยืนยันสามชามีลูกหาบมีแบรกกันเพื่อนนั่นก็คือเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินยืนยันว่าขายหวยให้กับครูปรีชาตอนแรกน้ำหนักก็เอ็นไปที่ครูปรีชากันเพื่อนมองว่าแกน่าจะเป็นเจ้าของหวยตัวของหมวดจรูญก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่กรุงเทพกันเพื่อนมาร้องเรียนกับกองปราบมาขอความเป็นธรรมหลังจากนั้นคดีก็มาตกอยู่ที่กองปราบกันเพื่อนมีการสอบการเค้นเอาเจ๊บ้าบินเอาเจ๊พัดเอาหมวดจรูญเอาครูปรีชามาสอบกันเพื่อนสอบไปสอบมามีการสืบการเค้นกันเพื่อนจนกระทั่งเรื่องไปถึงลงถึงศาลสุดท้ายท้ายสุดศาลตัดสินให้หวยเป็นของหมวดจรูญหรือว่าลุงจรูญกันเพื่อนครูปรีชาได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนหลังจากนั้นหมวดจรูญแกก็เลยตลบหลังกันเพื่อนโดยการแจ้งจับครูปรีชาในข้อหาแจ้งความเท็จเบิกความเท็จรวมถึงมีการแจ้งจับเจ๊บ้าบินเจ๊พัดชาวคณะของครูปรีชาอีกต่างหากกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาปรากฏว่าศาลชั้นต้นกันเพื่อนตัดสินให้ครูปรีชามีความผิดจริงจำคุก1 ปีโดยไม่รอลงอาญากันเพื่อนณขณะนี้ครูปรีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบินมีในกระเป๋าแน่ๆ1 ปีครูปรีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบินก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนประกันตัวออกมาสู้คดีต่อในศาลอุทธรณ์ไม่อย่างนั้นก็ต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนหลังจากนั้นชื่อเสียงของครูปรีชาก็ค่อยๆเงียบหายไปปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนมีแฟนคลับของครูปรีชาส่งคลิปกันเพื่อนเป็นเดี่ยวกันเพื่อนของโน้ตอุดมแต้พรานิชกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเดี่ยว12ตั้งแต่ปี61ไปให้ครูปรีชาดูกันเพื่อนในคลิปมันจะมีบทความในคลิปมันจะมีการร้องแรปกันเพื่อนพาดพิงถึงครูปรีชาบอกว่าครูปรีชาเป็นผลงานดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการกันเพื่อนมีการตอแหลมีการแถมีการไถกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังอยู่ข้างๆครูกันเพื่อนแม้ว่าผมของครูตรงกลางศีรษะจะไม่มีแล้วกันเพื่อนเป็นการแซวเล่นๆจากพี่โน้ตอุดมแต้พานิชกันเพื่อนครูปรีชาเห็นคลิปนี้ก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนไอชิบหายมาว่ากูหัวล้านได้ยังไงแกก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความจับโน้ตอุดมแต้พานิชที่สภ.กาญจนบุรีกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของครูปรีชาแจ้งจับพี่โน้ตอุดมแต้พานิชกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงท้ายคลิปมีข้อกฎหมายมาฝากเหมือนเก่าเหมือนเดิมเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของครูปรีชาความจริงก็คือความจริงครูปรีชาได้กล่าวไว้กันเพื่อนตัวของครูปรีชานะครับแกมีจดกำเนิดในปีพ.ศ. 2560 กันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกก็เป็นครูธรรมดากันเพื่อนตอนหลังมาในปีพ.ศ.
2560 กันเพื่อนปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงจรูนกันเพื่อนหรือว่าหมวดจรูนวิมลแกเป็นอดีตนายตำรวจกันเพื่อนอยู่ที่สภ.บ่อพลอยกันเพื่อนจังหวัดกาญจนบุรีแกดันไปถูกหวยกันเพื่อน30 ล้านกันเลยทีเดียวกันเพื่อนถูก5ใบแบบตรงๆจังหวะนี้เองหมวดจรูนก็เลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีกันเพื่อนบอกว่าผมถูกหวยกันเพื่อนปรากฏว่าข่าวนี้มันแพร่งพรายกันเพื่อนไปถึงหูครูปรีชากันเพื่อนจุจุจุบอกว่ามีคนถูกหวย30 ล้านซึ่งประเด็นตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครคาบกระดูกไปบอกครูปรีชาให้ไม่ใช่นับยอกยอกใครคาบข่าวไปบอกครูปรีชากันเพื่อนครูปรีชาเขาก็เลยมาแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรีบอกว่าหวยเป็นของเขากันเพื่อนประเด็นสำคัญคือครูปรีชาสามารถแจ้งชุดหวยได้แบบเป๊ะๆกันเพื่อนว่าเลขชุดอะไรเลขที่เท่าไหร่กันเพื่อนเนื่องจากว่าแกมีข้อมูลเบื้องต้นมีคนให้ข้อมูลแกกันเพื่อนก็เลยเกิดการอายัดหวยขึ้นซึ่งตอนนั้นเองหมวดจรูนแกไปขึ้นเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนแต่เบิกออกมาใช้ไม่ได้เนื่องจากว่ามีการอ้างสิทธิ์ถึง2คนนั่นก็คือหมวดจรูนกับครูปรีชากันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยมีการพิสูจน์กันกันเพื่อนในจังหวะนี้เองครูปรีชาเขาก็มีชาวคณะกันเพื่อนนั่นก็คือแม่ค้าขายหวยชื่อว่าเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินกันเพื่อน2คนนี้ขายหวยอยู่ที่ตลาดเรดซิตี้กันเพื่อนอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีกันเพื่อนครูปรีชาเขาอ้างว่าเขาซื้อหวยมาจากที่นี่กันเพื่อนแม่ค้า2คนนี้ดันสนิทกับครูปรีชาก็เลยยืนยันว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของหวยจริงๆซื้อมาจากเขากันเพื่อนส่วนหมวดจรูนเองตรงนี้แม่ค้าบอกไม่รู้จักกันเพื่อนเป็นใครโบเบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแม่ค้าออกแนวตอแหลให้ไม่ใช่นะแม่ค้าบอกว่าไม่เคยเห็นหมวดจรูนมาซื้อหวยจะถูกหวยได้ยังไงกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองมีตัวละครสำคัญกันเพื่อนชื่อว่าลุงแผนกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้ประมาณ50 ปีแกเป็นคนขับรถธนาคารกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกเอาเงินไปเติมที่ตู้ ATM ที่ตลาดเลสซิตี้แกดันไปให้ข้อมูลกับตำรวจกันเพื่อนเป็นพยานหลักฐานให้กับครูปรีชาบอกว่าแกเห็นหมวดจรูนกันเพื่อนเดินก้มๆเงยๆอยู่ที่ตลาดเลสซิตี้ทำท่าทีลุกลี้ลุกลนกันเพื่อนเหมือนว่าเก็บอะไรได้บางอย่างแล้วยัดใส่กระเป๋าไปลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตำรวจสภ.เมืองกาญรวมถึงตำรวจภาค 7กันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยให้น้ำหนักกันเพื่อนว่าครูปรีชาน่าจะเป็นเจ้าของหวยจังหวะนี้เองหมวดจรูนกันเพื่อนอดรนทนไม่ไหวไอ้จิ๊บหายกูสู้คดีแถวนี้โดนแน่ๆกันเพื่อนโดนยึดหวยไปแน่ๆเนื่องจากว่าตำรวจในพื้นที่ค่อนข้างจะให้น้ำหนักหวยไปทางของครูปรีชากันเพื่อนหลังจากนั้นหมวดจรูนก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มกันเพื่อนทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดณขณะนี้ติดคุกอยู่ตอนนั้นเองเขาทำคดีให้กับหมวดจรูนกันเพื่อนเป็นทนายของฝั่งหมวดจรูนพาหมวดจรูนมาร้องที่กองปราบกันเพื่อนตีอกชกหัวบอกว่าหวยเป็นของผมบอกว่าหวยเป็นของผมกันเพื่อนทนายต้อมก็ดังมาจากหวยครูจรูนนี่เลยกันเพื่อนถือว่าสร้างชื่อเสียงให้ไม่ใช่นะถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของทนายต้อมกันเลยทีเดียวสำหรับคดีนี้กันเพื่อนทนายต้อมพาหมวดจรูนกันเพื่อนมาร้องที่กองปราบกองปราบก็เลยรับทำคดีนี้กันเพื่อนเนื่องจากว่ามันอีลุงตุงนางกันเหลือเกิน ตอนนั้นเองอีลุงตุงนางทั่วประเทศกันเพื่อนมีหวยหายกันหลายจุดกันเพื่อนมีคนแอบอ้างคล้ายๆกับครูปรีชาตรงนี้หลายคดีกันเพื่อนกองปราบกลัวว่ามันจะรุกลามบานปลายกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบก็เลยรับทำคดีนี้ให้เป็นตัวอย่างกันเพื่อนหลังจากนั้นกองปราบก็มีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีหวย30 ล้านมาสอบกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นครูปรีชาไม่ว่าจะเป็นเจ๊บ้าบินเจ๊พัดตรงนี้เองโดนสอบหมดกันเพื่อนรวมถึงหมวดจรูนและที่สำคัญพระเอกของเรื่องนั้นก็คือลุงแผนกันเพื่อนพนักงานขับรถธนาคารคนนี้ก็เรียกมาสอบกันเพื่อนสอบอยู่หลายวันสอบอยู่หลายเวลากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของลุงแผนกันเพื่อนแกกลับลำกันเพื่อนตอนแรกยืนยันหนักแน่นกับตำรวจภาค7กันเพื่อนกับตำรวจที่เมืองกาญบอกว่าเห็นหมวดจรูนเก็บหวยได้แต่พอถูกกองปราบสอบตรงนี้เองแกกลับลำกันเพื่อนเปลี่ยนแผนสงานกันเพื่อนจากลุงแผนแผนสูงกลายเป็นลุงแผนรับสารภาพกันเพื่อนบอกว่าความจริงแล้วแกไม่รู้จักหมวดจรูนกันเพื่อนแกเห็นแค่หลังไวๆแกเห็นแค่หลังแวบๆเห็นแค่ผ่านๆเท่านั้นกันเพื่อนแกก็เลยทึกทักเอาว่าน่าจะเป็นหมวดจรูนเก็บหวยได้กันเพื่อนลุงแผนดันมาบอกแบบนี้กับกองปราบกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดกองปราบก็เลยตบบ่าลุงแผนเบาๆบอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวกันไว้เป็นพยานกันเพื่อนตัวของลุงแผนดีอกดีใจค่อยบ่ต้องติดคุกแมนกาตัวของตำรวจกองปราบบอกว่าแม่นแล้วกันเพื่อนถ้าให้การแบบนี้เดี๋ยวกันเป็นพยานเรื่องราวนี้ก็เลยถูกส่งไปที่ศาลกันเพื่อนปรากฏว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์รวมถึงศาลฎีกากันเพื่อนมีการตัดสินในปีพ.ศ. 2565 กันเพื่อนบอกว่าตัวของหมวดจรูนเองยกฟ้องกันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีความผิดตามที่ครูปรีชากล่าวอ้างเกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์กันเพื่อนเมื่อมีการยกฟ้องนั่นแปลว่าหวยเป็นของหมวดจรูนแบบ 100% กันเพื่อนหลังจากนั้นหมวดจรูนก็เลยมีการแก้แค้นกันเพื่อนจะบอกแบบนี้ก็ไม่ผิดไปแจ้งจับครูปรีชาและชาวคณะนั่นก็คือเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินในข้อหาเบิกความเท็จในข้อหาแจ้งความเท็จกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของครูปรีชาได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนตอนแรกจะได้เงิน30 ล้านตอนหลังมาจะติดคุกเอากันเพื่อนมีการต่อสู้กันในชั้นศาลกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองครูปรีชาก็พยายามยืนยันกันเพื่อนว่าความจริงก็คือความจริงหวยเป็นของครูจริงๆกันเพื่อนแต่พอไปขึ้นศาลครูปรีชาได้รับสารภาพกันเพื่อนเจ๊พัดเจ๊บ้าบินตรงนี้เองก็มีการรับสารภาพบอกว่าเขาสำคัญในเนื้อหาผิดกันเพื่อนเขาคิดว่าหวยเป็นของเขาเขาก็เลยทำแบบนี้กันเพื่อนศาลมองว่าตรงนี้มีความสำนึกอยู่บ้างกันเพื่อนนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกันเพื่อนศาลก็เลยลงโทษกันเพื่อนครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดจำคุกเป็นระยะเวลา2 ปีกันเพื่อนแต่เนื่องจากว่าข้อมูลที่ให้มาตรงนี้เป็นประโยชน์ศาลก็เลยลดโทษให้1 ปีกันเพื่อนตรงนี้เองไม่รอลงอาญาปกติคนที่มีโทษ1 ปีตรงนี้เขามักจะรอลงอาญาแต่ศาลมองว่าสร้างความวุ่นวายให้กับคนในสังคมกันเพื่อนผู้คนในสังคมเกิดพฤติกรรมเลียนแบบกันเพื่อนมีการแอบอ้างเรื่องหวยหลายคดีกันเพื่อนในช่วงนั้นในพศนั้นกันเพื่อนศาลมองว่าตรงนี้เองสร้างความกระเฮือนกระหือรือให้กับผู้คนในสังคมสร้างความเข้าใจผิดศาลก็เลยไม่รอลงอาญากันเพื่อนหลังจากนั้นครูปรีชาแกก็เลยประกันตัวออกมาสู้คดีต่อในชั้นศาลอุทธรณ์กันเพื่อน ณขณะนี้ก็รอศาลตัดสินอยู่กันเพื่อนถ้าศาลอุทธรณ์ยืนยันเหมือนเก่าเหมือนเดิมครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดตรงนี้ต้องจรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำไปเจอทนายต้อมกันเพื่อนเป็นคู่กรณีกันตรงนี้อาจจะได้ตีสีตีซึมอยู่ในเรือนจำเป็นบัดดี้กันก็เป็นไปได้กันเพื่อนเรื่องราวของครูปรีชาก็ประมาณนี้กันเพื่อนแกก็เงียบหายไปได้สักพักหนึ่งแล้วกันเพื่อนไม่ค่อยมีบทบาทก่อนหน้านั้นแกออกข่าวแทบทุกวันกันเพื่อนช่วงที่มีคดีหวย30 ล้านกันเพื่อนตอนหลังมาแกเงียบๆกันเพื่อนแกปลดเกษียณนอนปั่นกระเจียวอยู่ที่บ้านวันดีคืนดีในปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานี่แหละกันเพื่อนช่วงประมาณเดือนมิถุนาปรากฏว่าแฟนคลับของครูปรีชากันเพื่อนก่อนหน้านั้นตอนที่แกดังๆเขามีแฟนข่าวกันเพื่อนไปติดตามครูปรีชามีการส่งคลิปกันเพื่อนของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชเป็นเดี่ยว12กันเพื่อนคลิปนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2561กันเพื่อนเป็นการเดี่ยวไมโครโฟนบันทึกลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนตรงนี้เองครูปรีชาเขาก็ไปเปิดดูกันเพื่อนตัวของพี่โน้ตมีการพูดถึงครูปรีชากันเพื่อนบอกว่าเป็นผลงานของกระทรวงศึกษาธิการกันเพื่อนมีการมั่นหน้ามั่นโหนกยืนยันว่าหวยเป็นของตัวเองมีการตอแหลมีการแถไถกันเพื่อนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ผมยังอยู่ข้างๆครูปรีชาแม้ว่าครูปรีชาเองจะไม่มีผมกลางหัวแล้วกันเพื่อนลักษณะเป็นการแซวเล่นลักษณะเป็นการพูดปั่นเล็กน้อยกันเพื่อนทันทีที่ครูปรีชาเห็นคลิปนี้แกก็ของขึ้นทันทีกันเพื่อนว่าอย่างอื่นเขาไม่ว่าแต่ว่าเขาหัวล้านเขาไม่ยอมกันเพื่อนคนหัวล้านมักจะน้อยใจกันเพื่อนหลังจากนั้นครูปรีชาก็เลยตัดสินใจยกหูโทรศัพท์กริ๊งกรางมาหาทนายจุกรูกันเพื่อนหรือว่าทนายเดชาบัดดี้ของเขากันเพื่อนทนายเดชาถือว่าเป็นเพื่อนรักของครูปรีชากันเพื่อนตรงนี้เองมีการปรึกษากันกันเพื่อนครูปรีชาบอกว่าเจอคลิปแบบนี้สามารถเอาผิดได้ไหมทนายเดชาก็เลยบอกออกไปกันเพื่อนว่าคลิปแบบนี้อายุความ10 ปีกันเพื่อนพูดในปี61อายุความยังไม่หมดกันเพื่อนลักษณะแบบนี้สามารถแจ้งความจับได้แบบสบายหวานเจี๊ยบกันเพื่อนหลังจากนั้นครูปรีชาแกก็ไม่อดทนอีกต่อไปกันเพื่อนมาว่าแกอย่างนี้ได้ยังไงแกก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรีเหมือนเก่าเหมือนเดิมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากันเพื่อนอัตราโทษ2 ปีด้วยกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาญก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานกันเพื่อนแล้วก็มีการส่งหมายเรียกมาให้พี่โน้ตอุดมแต้พานิชไปรับทราบข้อกล่าวหากันเพื่อนในวันที่ 19 สิงหาคมปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมาตัวของพี่โน้ตแกก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการลงบันทึกไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่าอัตราโทษมันไม่เยอะกันเพื่อนตรงนี้เองมารับทราบข้อกล่าวหามาตามหมายเรียกเขาก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีคนไปสอบถามครูปรีชากันเพื่อนว่าแกทำไมถึงทำแบบนี้ตัวของครูปรีชาเขาบอกว่าเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงกันเพื่อนชื่อเสียงคุณงามความดีแกสะสมมานานกันเพื่อนพอพี่โน้ตอุดมมาพูดแบบนี้ทำให้ชื่อเสียงคุณงามความดีแกหายวับไปกับตากันเพื่อนเด็กๆหัวเราะแกกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเห็นแกเป็นตัวตลกกันเพื่อนแกก็เลยไม่ยอมกันเพื่อนแผลนี้เองแกบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกันเพื่อนกรณีแบบนี้ถ้าเรื่องถึงลงถึงศาลส่วนมากจะรอลงอาญาถ้าหากว่าโจทก์กับจำเลยสามารถตกลงค่าเสียหายกันได้กันเพื่อนครูปรีชาอาจจะเรียกร้องค่าเสียหาย 200,000 300,000 ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ถ้าพี่โน้ตยอมจ่ายตรงนี้เองก็จบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อน ตรงนี้เองก็จบกันด้วยดีในกรณีแบบนี้กันเพื่อนถ้าสู้กันจริง ๆ ส่วนมากก็ไม่มีโทษติดคุกหรอกกันเพื่อนเนื่องจากว่าโทษมันน้อย โทษสูงสุดแค่ 2 ปีกันเพื่อนรับสารภาพเหลือ 1 ปีลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของครูปรีชาผู้หิวเงินให้ไม่ใช่นะครับหยอกหยอกหาเงินไปใช้ในเรือนจำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าแกหิวแสงอันนี้ผมก็ไม่รู้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม